น้องมินไม่รับละครอีกเรื่องหรอคะ อยากถามทุกคนเหมือนกันน่ะช่วยมินคิดหน่อยว่าแบบทุกคนอยากเห็น มินในบทบาทแบบไหน แบบ คือพอเล่นละครมาเยอะๆอ่ะมันแบบ มันแอบอยากเล่นอะไรที่มันแปลกใหม่แต่ก็อยากถามแฟนคลับเราเองว่าแบบทุกคนอยากเห็นมินเล่นบทบาทประมาณไหนเป็นพีเรียดเป็น บู๊แอคชั่นหรือว่าดราม่าหรือว่าอยากเห็นเล่น comedy อีกหรือว่า อยากเล่นแบบ โรคจิตหรือยังไงอะหนังผีดีไหมทุกคนอยากเห็นแบบไหน เขียนให้มินอ่านหน่อยอยากอ่านเหมือนกันว่าแฟนคลับเราอยากเห็นเราเล่นแบบไหน อยากเห็นเล่นแนวสยองขวัญน่าสนใจ อยากเล่นเหมือนกัน เอ้ยตอนนี้เรามาอ่านคอมเมนต์นะว่าแฟนคลับอยากให้เราเล่นเป็นอะไร เดี๋ยวอ่านให้ทุกคนฟังเผื่อทุกคนไม่ได้อ่านนะคะ อยากเห็นพี่มิ้นเล่นแนวสยองขวัญพี่เลียดพี่กันดูอยู่หรือเปล่าพี่กันติ๊กไว้ให้มิ้นหน่อยได้ไหมแบบว่าใครอยากเห็นอะไรแล้วก็ติ๊กช่องนั้นเพื่อเราจะได้แบบ ไว้คิดว่าเอ้ยเรื่องหน้าเราอยากเล่นอะไรกันดีเนาะพี่กันเนาะ พีเรียดชอบเล่น comedy โอ้ยพีเรียดเยอะมากเลย บู๊ ตบจูบ ร้ายๆดราม่าสุดๆอยากเห็น แซ่บแซ่บ แซ่บไงคะแซ่บเท่าแบบส้มตำปูปลาร้าที่มินกินหรือเปล่า <laughs> อยากเห็นบทแซ่บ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 โอ้เยอะมากเลยอยากเห็นพีเรียดนะคะอยากดูแนวบู๊พีเรียดพีเรียดตบจูบแซ่บแซ่บบู๊ บูดราม่าเอางี้ไหมเท่าที่ดูมีบู๊ ดราม่าแซ่บแซ่บเอาสามเรื่องเนี้ยมารวมกันดีไหม โอ้ยทุกคนอยากเห็นเล่น เรียบร้อยโอ้น่าสนใจ ชอบดู comedy ไม่อยากเห็นชาลีร้องไห้ ก็เป็นไอเดียได้นะคะ พีเรียดดราม่าหนูจะผอมไปเจอพี่มิ้นดีมากเออ อุ๊ยอยากทุกคนอยากเห็นดราม่าสอบสวนเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย บอดี้การ์ดบทนี้ก็ยังไม่เคยเล่นน่าสนใจนะคะ เล่นบทร้ายๆอยากเห็นชุดไทยมินก็อยากแต่งชุดไทยเหมือนกันนะทุกคนยังไงดีอะ อยากให้พี่มินเล่น อะไรเนี่ย World Cup โอ้โหเล่นเป็นใครดีคะเมียหลวงหรือเมียน้อยดีคะ บทฝาแฝด น่าสนใจบทแซบแซบพีเรียดย้อนยุค เล่นเป็นเจ้าหญิงเอาเรื่องอะไรดีคะเจ้าหญิงดิสนีย์ไหม ทุกวันนี้ดูสองหัวใจวนเวียนโอ้ยเป็นเรื่องนี้ก็ชอบอีกแล้ว เนาะสนุกเนาะ อยากให้เล่นเป็นคุณแก้วทั้งเรื่องก็คือต้องเรียบร้อยทุกเรื่อง บทคุณหมอ ซ้อมเป็นคุณด็อกเตอร์ลีนะคะ ต้องแบบใส่ที่ตรวจหัวใจนะคะ ได้ยินเสียง หัวใจทุกคนเลย <laughs> อยากเห็นละครรับบทเป็นคนรวยๆ เออ ใช่ ทำไมอ่ะ หน้าเราไม่เหมาะกับคนรวยใช่ไหมอ่ะ ละครใหม่ตอนนี้ยังไม่มีนะคะทุกคนยังถ่ายอยู่เรื่องเดียวคือซ่านเสน่หานะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากดูแนวไหนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เผื่อแบบว่าจะได้คิดว่าแบบ เอ้ยเรื่องหน้าเล่นแบบไหนดี ซ่านเสน่หาจะออนทันปีนี้ไหมคิดว่าไม่น่าจะทันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรายังถ่ายไม่เสร็จเลยอ่ะยังไม่ถึงครึ่งเรื่องเลย อยากดูพี่มินเล่น MV หรือหนังบ้าง ก็อยากเล่นนะคะ ชอบอยู่แล้วอะไรใหม่ๆ อยากลองเล่น